อือฮึ
คืองี้ผมมาไปไปห้างห้างหนึ่งแล้วกันแล้วมันก็จะมีบูธแบบบูธขายคอนโดอะ
อือฮึ
ที่เขาจะเอาเหมือนเอามาตั้งโชว์แล้วก็จะมีเขียนแปะไว้ตัวเบลเลอร์เลยว่าการันตีค่าเช่า หนึ่งปี
เราก็ต้องดูเรื่องนี้ดีเราอาจจะบอกเอาก็เขาการันตีนี่เราไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ก็ได้ถูกปะ
เออใช่
ปัญหาคือแล้วถ้าพ้นการันตีอ่ะมันเป็นปัญหาในวงการมันคือโปรโมชั่น
อือฮึ
ที่เอามาล่อคำถามเลยถ้ามันดีมากๆจะการันตีทำไม คือเจอคำนี้เข้าไปอ่ะบอกเออว่ะ
เออ พี่ทัศน์พี่วันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งอยากจะ มาปรึกษาแล้วกันเนาะเป็นคือปรึกษาเพราะว่าเคยได้ยินพี่ทัศน์เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่องเนี้ยมันมันไม่ได้ถูกต้องหรือมันไม่ได้ดีขนาดนั้นอะ
อือฮึ อือฮึ
คืองี้ผมมาไปไปห้างห้างหนึ่งแล้วกันแล้วมันก็จะมีบูธแบบบูธขายคอนโดอะ
อือฮึ
ที่เขาจะเอาเหมือนเอามาตั้งโชว์แล้วก็จะมีเขียนแปะไว้ตัวเบลเลอร์เลยว่าการันตีค่าเช่า หนึ่งปี
อือฮึ
ซึ่งเขาก็พอผมเดินเข้าไปตรงนั้นเขาก็จะชวนไปคุยเรื่องแบบว่าการลงทุนอะไรเงี้ยเพราะว่าเออถ้าถ้าคุณไอซ์ไปลงทุนที่นี่ ใช้เพียงแค่ statement อะ ก็สามารถได้ passive income ต่อเดือน
อืมอืมอืม
ได้เดือนละเท่านี้เท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็เคยได้คุยกับพี่ทัศน์ตรงที่ว่าจริงๆแล้วการลงทุนมันไม่ได้มันไม่น่าง่ายขนาดเนี้ย ก็เลยคิดว่า มันมีอะไรที่คนกลุ่มนี้ไม่ได้บอกผมหรือเปล่า
โอเคเอาโอเค อย่างนี้เวลาที่เรา เอ่อจะซื้อคอนโดลงทุนเนี่ย
อืม
เป้าหมายที่เราอยากลงทุนเนี่ยก็คือเราอยากให้ เป็นอะไรบ้างอะเราเราอยากได้อะไรจากการลงทุนบ้าง
ก็ อยากได้เงินเยอะขึ้นอะ
ได้เงินเยอะขึ้น
รวยขึ้นใช่มี
คาดหวังอะไรคาดหวังว่าคอนโดมันจะทำอะไรให้เรา
ก็มีเงินผลิตเงินให้เราเรื่อยๆแล้วก็อาจจะเติบโตด้วยอะไรเงี้ย
โอเคราคาขึ้นไหม
ขึ้นถูกถ้าขึ้นดีเลย
ได้ค่าเช่าด้วยถูกปะโอเคเฉียบ
ใช่อันนี้คือ perfect เลย
อันนี้คือ perfect ถูกปะคราวนี้เวลาปล่อยเช่าเนี่ยต้องบอกว่าเราต้องเข้าใจเรื่องของ ตลาดการเช่าอสังหาก่อน
อืม
เอาเรื่องไอ้สินค้า product กับโปรโมชั่นออกไปก่อนนะพี่ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีมันอาจจะดีมีอันที่การันตีแล้วดีจริงไหมมีแต่บอกงี้เลยไม่เยอะ
ครับ อืม อืม
ไม่เยอะน้อยมาก
อืม
ลงคอนโดจะปล่อยเช่าเชื่อป่ะว่าเอาเอาแค่เอาแค่ปัจจุบันน่ะ ซื้อคอนโดลงทุนปล่อยเช่าอ่ะไม่ใช่ทุกที่จะปล่อยเช่าได้เอาในกรุงเทพด้วยนะไม่ใช่ทุกที่จะปล่อยเช่าได้ดีเว้ย
อืม
ต้องเข้าใจเรื่องยิว ก่อน
อือฮึ
เข้าใจเรื่องราคาตลาดก่อนเข้าใจเรื่องความคล่องตัวในการปล่อยเช่าก่อนถ้าเรื่องพวกนี้ไม่เข้าใจอ่ะทำไม่ได้หรอก เราก็จะลงทุนและพลาดเพราะว่าข้อมูลที่เขาให้มาเราก็จะไม่รู้จริงไม่จริงถูกปะ
อืม ครับ
โอเคอย่างนี้ ปกติแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสมมติเราจะซื้อคอนโดลงทุน
อืม
สิ่งที่เราต้องรู้คืออะไรเราต้องรู้ว่า ตลาดการเช่าเป็นยังไงฮิตไม่ฮิต
ครับ อืม
อ่ะถูกไหมสมมุติว่าคอนโดลงทุนที่ฮิตฮิตเนี่ยปล่อยเช่าอ่ะรู้ไหมว่าฮิตฮิตเนี่ยปีหนึ่งอ่ะ ไม่ว่างเลยนะเว้ย หมายความว่า
อืม
ในมันจะมีมาปัจจุบันเลยนะสมมติคอนโดฮิตมากๆเนี่ยว่างปุ๊บแค่กำลังจะหมดสัญญาเราสามารถถามผู้เช่าก่อนได้เลยว่าต่อไหมถ้าไม่ต่อเราประกาศเนี่ยมีคนรอเสียบเลยนะ
อืม
ในพื้นที่ที่ฮิตจะเป็นอย่างนี้
ครับ
ในพื้นที่ที่ไม่ฮิต ว่างเลย
ก็คือไม่มีผู้เช่าเลยไม่ว่าจะ
หายาก
อืมอืม
ก็มีเชื่อไหมตัวฮิตๆตอนโควิดมันก็ไม่มีปัญหา
อ๋ออ่ะ
เออตอนตอนโควิดมันมันก็ปล่อยเช่าโอเคราคาจะ drop หน่อยแต่มันไปได้ไม่มีปัญหาเพราะความจำเป็นคนต้องอยู่ถูกปะโอเคเรื่องนี้ก่อนคอนโดปล่อยเช่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องนี้ก่อนเรื่องว่ามีคนเช่าจริงไหม
อืม อือฮึ
ทำไมพี่ถึงซีเรียสเรื่องนี้แล้วทำไมถึงเฮ้ยถ้าการันตีเนี่ย เราก็ต้องดูเรื่องนี้ดีเราอาจจะบอกเอาก็เขาการันตีนี่เราไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ก็ได้ถูกปะ
เออใช่
ปัญหาคือแล้วถ้าพ้นการันตีอะ
อืม
มันเจอเรื่องนี้กันเยอะ มันคือดราม่าเลยต้องเข้าใจว่าการันตีเจ้านี้
อืม
confirm เท่านี้อะไรแบบเนี้ยมันเป็นปัญหาในวงการมันคือโปรโมชั่น
อืมอืม อือฮึ
ที่เอามาล่อคำถามเลยถ้ามันดีมากๆจะการันตีทำไม
อืม
คำนี้พี่เคยได้จาก developer เจ้าหนึ่งที่พอดีพี่ไปคุยกับเขาแล้วพี่ก็ถามโมเดลเขาเอออย่างนี้การันตีให้คนเช่าหรอยังไงหรอเขาตอบว่าอะไรรู้ไหม
อือฮึ
ไม่การันตีถ้ามันดีจริงจะทำอย่างนี้ทำไม
อืม โอ้
คือเจอคำนี้เข้าไปอ่ะแบบเออว่ะเออว่ะเออว่ะเลยนะเพราะเอาง่ายๆสมมติมันจะมีคอนโดบางตัวที่แบบฮิตๆมากๆอ่ะแค่เปิดตัวเนี่ยคนก็แย่งกันซื้อแล้ว
เออ อืม
คนก็แย่งกันซื้อแล้ว
อืมอืม
ถูกไหม
ครับ
แล้วจะการันตีทำไม
อืมเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดมุมนี้
เออเราถูกปะโอเคหรือไม่งั้นอาจจะแบบการันตีว่าอย่างน้อยเท่าไหร่คีย์คือ
เออใช่
ทุกวันนี้ในการขายอะ ad อะมันจะพูดอะไรก็ได้รู้ป่าวว่ายุคนี้เป็นยุคที่คนเอียนกับ
ครับ
ad
อืม
ที่บอกว่า ad ประสิทธิภาพน้อยลงเนี่ยเพราะว่าคนเริ่มเชื่อ ad น้อยลงกันเยอะ
อืม
คนเริ่มรู้สึกแล้วว่าการันตีจริงเป้าวะเจอของดีอะไรที่เป็นโฆษณามาจริงเป้าวะมันเริ่มมีคำถามนี้ในหัวคนเยอะถูกป่ะซึ่งมันก็เลยมาจุดนี้แหละอย่างอสังหาเงี้ยถ้าบอกการันตี เราต้องรู้ว่าเขาเอาอะไรมาการันตีเราคำถามคือถ้าจะปล่อยเช่าได้จริงในตลาดเราเราต้องรู้อะไรแถวนั้นมี demand ของคนเช่าสูงจริงไหม
อือฮึ
ถ้ามันไม่สูงแล้วมันเอาอะไรมาการันตีอะ
อืม ก็จริงก็จริงใช่
ถูกไหม มันมีนะที่ที่ demand มันไม่ได้สูงแล้วการันตี ในช่วงการันตีเขาก็จ่ายคืนให้เราทุกเดือนแหละแต่ถ้าพ้นการันตีปุ๊บช็อกเลยเจอสภาพความเป็นจริง
ครับ
พี่ยกตัวอย่างมันมันจะมีโซนมันจะมีอยู่ที่หนึ่งเป็นญาติพี่เองด้วย
อือฮึ
ตลกมากตอนซื้อไม่ถาม
อ๋อซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้วเพิ่งมารู้เนี่ยอะไรเงี้ยแล้วพอพ้นการันตีเราเพิ่งมารู้แล้วมาถาม
อืม
เออเป็นญาติตัวเองด้วยนะซึ่งเขาไปซื้อคอนโดที่หนึ่งการันตีสมมติราคาประมาณสี่ล้านการันตี
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ สามปี
อืม
ฟังดูดีเพราะเขาก็จะเทรนเนี่ยโอเคเงินเฟ้อ
ดูดีนะ
สามเปอร์เซ็นต์ ต้องได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคถูกไหม
ครับ
ประเด็นคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาเนี่ยเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบ yield ที่คิดเป็น Gross rental yield อ่ะคิดเต็มอ่ะเอาเอาค่าเช่าคูณสิบสอง
อ๋อไม่ได้หักค่าใช้จ่ายจำเป็นอะไรเงี้ยอืมอืม
ไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆเราให้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะสูงกว่าความเป็นจริงในความเป็นจริงมันจะเหลือสี่
อืม
ในความเป็นจริงมันจะเหลือสี่นึกออกไหมซึ่งเป็นอย่างนั้นเขาบอกอ่ะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บแต่พอพ้นสามปีสิ่งที่เกิดขึ้นจริงคืออะไรรู้ป่ะพอพ้นสามปีปล่อยเช่าไม่ได้เว้ย
อืม
พอต้องมาจัดการเองไม่ได้ เออ
อืม
แล้วพอมาสำรวจตลาดจริงปล่อยเช่าได้ หมื่นห้าพัน
อืม
คำถามคือ หมื่นห้าพัน เนี่ย ซื้อมาสี่ล้านเนี่ยยิวมันเท่าไหร่เองอ่ะเดี๋ยวกดเลย หมื่นห้าสี่ล้านยิวมันเท่าไหร่วะ สามสี่อ่ะประมาณเนี้ย
จากห้า
นี่มันสามสี่อ่ะประมาณเนี้ย
อืม
ซึ่งมันต่ำมากมันมันไม่ cover ค่าผ่อนแบงก์อยู่แล้ว
ครับ
นึกออกปะพอไม่ cover เสร็จปั๊บสวยทีนี้ dark กว่านั้นปล่อยยากมาก
ความความยากของอาชีพพวกไอ้พวกนี้มันคืออะไร
ปล่อยยากคือเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องมาเข้าใจเรื่องของตลาดด้วย
อือฮะ
เสร็จพอปล่อยไม่ได้ทำไงอะเซ็งเลยคราวเนี้ย
ครับ
ไปสำรวจตลาดจริง เนี่ยไม่เกินหมื่นห้าถึงปล่อยได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อืม
ซึ่งกลายเป็นว่าเขาก็งงเอ้าแล้วแล้วที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นวะอ๋อตลาดช่วงนี้ซบเซาหรอ
เออใช่อันนี้อยากรู้
ประเด็นคือไอ้ราคาที่เราจ่ายไปอ่ะเขาเอาเงินคุณอะมาทอนตัวเอง
หมายถึงว่าเขาก็ไปคำนวณอะไรมาแล้วแหละไอ้หนึ่งปีเนี่ยคือเงินผมอ่ะ
กลายเป็นว่าพอจะมาขายจริงซื้อไปสามปีพอจะมาขายอ่ะมาเจอว่าราคาถ้าจะขายได้ให้ออกแล้วเทียบกับราคาคู่แข่งอ่ะ ต้องขายไม่เกินสามล้านต้น แต่ซื้อมาสี่นะ
อืม
สมมติวันนี้พี่พี่ทำอย่างเงี้ยแล้วถ้าพี่ไม่รู้พี่ก็บอกไอ้พี่อ่ะพี่ up ราคาขึ้น พี่ up ราคาขึ้นนะแล้วพี่ก็ให้ค่าเช่าไอ้ดูสูงๆดูล่อหน่อย
อืม อืมอืม
ถ้าไอ้ไม่ได้รู้ราคาตลาดแถวนั้นอ่ะไอ้จะรู้สึกว่าเฮ้ยกูได้คุ้มนี่หว่า
ได้อยู่สูงอะไรเงี้ย
เออสี่ล้านหมื่นแปดเฮ้ยโอเคนี่หว่าอะไรเงี้ย ถ้าไอ้รู้ราคาตลาดว่าแถวนั้นจริงๆควรซื้อขายกันแค่ไม่เกินสามล้านสองอะ
อืม
ถามว่าพี่เอาเงินที่ไหนมาทอนพี่มีแปดแสน
อือฮึ
พี่ทอนให้ไอได้เดือนละปีละสองแสนสามปีอะหกแสนเองพี่กำไรอีกสองแสนเนี่ย
อืม จริง เออ
มันมีวิธีนี้
เออเออเออ
มันมีวิธีนี้ในการขายประเด็นคือพอเราไม่เข้าใจตลาดเราก็เลยซื้อมา
อือฮึ
โดยที่เราคิดว่ามันเป็นของดี
อืม
ไอ้นี่แหละซวย
จริง
คีย์สำคัญคืออสังหาริมทรัพย์เนี่ย ตลาดเช่าอ่ะคุณต้องชัวร์ก่อนคราวนี้จะรู้ได้ไงมันมันต้องลองไป survey ดูครับว่าแถวนั้นน่ะ กลุ่มลูกค้าที่เช่าเขาเช่าทรัพย์ประเภทไหนกันแล้วเขาเช่ากันราคาเท่าไหร่
ครับ
อย่างไอคอนโดเนี้ยคือมันเป็นคอนโดที่ใหญ่กว่าห้องอื่นหน่อยหนึ่งเว้ยแต่แถวนั้นน่ะปล่อยเช่ากันอยู่หมื่นสองซะส่วนใหญ่
อืม
คำถามคือในสเปคใกล้เคียงกันอ่ะหมื่นสองกับหมื่นแปดมันเป็นไปได้ไหมล่ะ
ไม่เป็นไปได้หรอกมันโดดเยอะ
โอ้โหมันแล้วแล้วมันไม่ใช่ในเมืองโซน
อืม
luxury อะไรไม่ใช่
ครับ
มันเป็นไปได้ถูกปะเอางั้นเราต้องมาดูอะไรเราก็ต้องมาดูดิในตลาดจริงมันเท่าไหร่
อืม
คู่แข่งเราเป็นยังไงอะไรแบบนี้
อือฮึ
ซึ่งความเป็นจริงคือในในการจะปล่อยเช่าลูกค้าก็จะดูเลยครับดูตึก ดูสภาพห้องดูฟังก์ชัน ถูกไหมความเก่าความใหม่
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดมันมีสมมติตึกนี้หมื่นแปด ตึกอีกตึกหนึ่งข้างๆกันเลยหมื่นสองหกพันเลยเว้ย หกพันเลยนะเว้ยถ้าสเปคห้องเหมือนกันอะหกพันเลยนะเว้ย
อืม
สวยกว่าหน่อยนึงถ้าสวยกว่ามันแค่หน่อยเดียวอะหมื่นแปดกับหมื่นสองนะเว้ย
อืม
ยกเว้นโอ้มันมันต้องสวยกว่าเยอะมากอะมันถึงจะรู้สึกว่าหมื่นแปดกับหมื่นสองมันโอเคอะ
ต้องสวยขนาดไหนวะนะหกพัน
เห็นนึกภาพนึกภาพออกปะหรือหรือสมมติบางที่อย่างเงี้ยหมื่นสองกับเก้าพันอะ
อ่าใช่ใช่
ลองตลาดคนจะเช่าเก้าพันลองขยับไปเป็นหมื่นสองดีรู้สึกไง
โอ้ยหาลูกค้าหายหมดอ่ะ
เออ
เออ
ถูกไหมมันต้องสำรวจตลาดจริงเสร็จปั๊บเราต้องรู้ว่าคนแถวนั้นอะ
ครับ
target คืออะไรสมมติแถวนั้นบอกจะปล่อยเช่าอะตลาดเช่าพี่ต้องดูก่อนว่าพี่จะลงทุนคอนโดปล่อยเช่านะ ใครคือคนเช่า
อืม
ถ้าพี่ไม่รู้ว่าใครคือคนเช่าอะ เราจะไม่รู้ว่า Product คืออะไรสมมติแถวนั้นบอกว่าเฮ้ยนักศึกษาเยอะ first jobber เยอะโอเคงั้นต้องรู้แล้วนักศึกษา first jobber เช่ากันเท่าไหร่อ่ะเกินหมื่นยากแล้ว
อืม
ถูกปะเพราะฉะนั้นคอนโดเกรดสำหรับปล่อยเช่าแบบนั้นอ่ะในแถวเนี้ยก็จะปล่อยเช่าง่าย
ครับ อืม
ใช่เราเราเราต้องเข้าใจ end user ประเด็นคือเซลล์อาจจะไม่ได้บอกเพราะเซลล์ไม่ได้มานั่งวิเคราะห์แบบนี้ให้เราด้วยถูกปะ
อือฮึ อืม
ใช่ที่สำคัญยิวพี่จะบอกเลยยิวเนี่ยเขาคูณสิบกันเขาไม่คูณสิบสอง
อืม
เขาคูณสิบอย่างน้อยก็คูณสิบเอ็ด ไม่ไม่มีคูณสิบสอง คูณสิบสองคือตัวเลขให้สุทำให้เลขมันสวยเฉยๆ
อืม อืมอืมอืม
เพราะยังไงถ้าคุณซื้อคอนโดคุณต้องมีค่าส่วนกลางค่าส่วนกลางที่เขาคูณสิบเอ็ดเพราะอะไรส่วนใหญ่จะประมาณหนึ่งเดือน
ครับ อืม
ที่ต้องคูณสิบเอ็ดอีกอย่างเพราะอะไร บางทีไม่จำเป็นต้องใช้นายหน้าแต่ถ้าจำเป็นต้องใช้นายหน้าเขาจะคูณสิบ
อืม สิบกันเผื่อไว้ใช่ไหม
เพราะมันหายไปอีกหนึ่งเดือนทันที
อืม
ถูกไหม
ครับ
แต่ซึ่งมันมีหลายคอนโดที่คิดมากๆก็มันมันก็คูณสิบเอ็ดได้เลยมันไม่จำเป็นต้องใช้นายหน้าก็มี
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าให้ชัวร์นะถ้าจะเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะต้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คูณสิบถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คูณสิบอ่ะพอรับได้
อืมแล้วถ้าอย่างนั้นนะอันนี้ผมถามแบบซื่อๆเลยง่ายๆเลย แล้วถ้าอันนี้ไม่ work แล้วทำไมมันถึงจะมีไอ้พวกนี้อยู่เรื่อยๆเลย
รู้ไหมล่ะ ก็มันไม่รู้อ่ะคีคีคือคนเขาไม่รู้อ่ะเรื่องการลงทุนอสังหาเนี่ยเรื่องยิวเรื่องอะไรพวกนี้ประเด็นคือมัน educate กันผิดอ่ะ เขาจะรู้สึกว่าให้การลงทุนมันง่าย easy เพื่อเพื่อกระตุ้นให้คนซื้อถูกป่ะแต่ตัวเราเองเราทำงานในวงการอสังหา นี่พูดตามตรงเลยว่าทุกวันนี้จะหาของที่ลงทุนอ่ะไม่ง่ายนะเว้ย
อืม
จะซื้ออะไรลงทุนเนี่ยของที่จะลงทุนซื้อปล่อยเช่าไม่ง่ายนะอันที่จะครบ
อืมอืม
category ที่เราต้องการจริงๆอ่ะมันมันไม่ได้ง่ายนะ
อือฮึ
ถูกป่ะเพราะว่าคนต้องการของดี
ครับ อืม
คนต้องการของที่ปล่อยเช่าได้ง่าย ราคาถูก
อือฮึ
ขายต่อได้มีอนาคต ถูกปะ
ครับ
มันไม่ใช่ทุกที่เป็นอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ใช่ทุกที่เป็นอย่างนี้ประเด็นคือพอถ้าถ้าเขาไม่ได้ educate แบบเนี้ยแล้วบางทีของเขาทำ product มาที่มันไม่ได้ขายได้ดีเท่าไหร่อ่ะเขาก็ขายไม่ได้ไงเราต้องเข้าใจมุมคนขายเขาก็อยากขายของได้มันก็เลยต้องทำโปรโมชั่นมาล่อถูกปะล่ะ
อืม อืม
ใช่
โห โอเค
เห็นภาพไหม
เห็นภาพเห็นภาพเห็นภาพ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้น คำถามคือ งั้นถ้าจะลงทุนเราต้องรู้อะไร พี่ว่าเราต้องไป ถ้าจะซื้อเพราะโปรโมชั่นแบบนี้ ให้รู้เลยว่าแปลว่าเรายังไม่รู้จักอสังหาดี เพราะโปรโมชั่นแบบนี้ขายนักลงทุนอสังหายากมาก
อืม
ยากมาก นักลงทุนอสังหาจริงเขาจะลงตลาดแล้วเขาจะไปดูให้ชัวร์หรือไม่งั้นถ้าดูเสร็จนะบางทีต่อราคาแบบเอาแบบชัวร์เลยอะ
อื
ว่าจะต้องเอาเท่าไหร่อะ
ม
ใช่ไม่ไม่งั้นกลายเป็นว่า สมมติบอกว่าคูณ สิบสอง ห้าเปอร์เซ็นต์นี่โหมันมันมันต่ำมากเลยเว้ยเอาจริงถ้าคูณ สิบสอง ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์นะผ่อนแบงค์ไม่พอด้วย
อืม
ที่สำคัญที่สุด คุณต้องดูให้ค่าผ่อนถ้าลงทุนที่ดีต้อง cover bank ถ้าไม่ cover bank เนี่ยไม่ดีแหละ
อืม
ไม่ cover bank ไม่ใช่การลงทุนที่ดี คือคือมันจะระวังอย่างหนึ่งคือ
ดูเป็นอย่างนั้นอะ
cover bank เนี่ยสมมุติว่าปล่อยเช่าได้หมื่นสองอ่ะ
ครับ
มันควรจะผ่อนแบงค์ไม่เกินแบบแปดเก้าพันอ่ะ
อืม
เออ คือถ้าถ้าเกิดสมมติหมื่นสองผ่อนแบงค์หมื่นหนึ่งเนี่ยหักค่านู่นค่านี่ไปจริงติดลบแล้วนะ
อืม
เขาเขาบอกงี้เลยว่าการลงทุนถ้าคุณจะได้ทรัพย์สินคือสิ่งนั้นต้องผลิตเงินให้คุณแต่ถ้าคุณถ้าคุณซื้อสิ่งนั้นแล้วสิ่งนั้นทำให้คุณเสียเงินไปเรื่อยๆคุณกำลังเป็นหนี้สินเว้ย
ครับ
แล้วถ้าใครแนะนำการลงทุนแล้วบอกว่าอ๋อนี่ไง มีคนเช่าผ่อนให้ฟรีนะ มีคนเช่าช่วยผ่อนต่อให้ติดลบเท่ากับเราผ่อนไม่เต็มไง อันนั้นนะไม่ไม่ถูก
อืม
ยกเว้นสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่คุณได้มา under value มากๆแล้ว make sure ว่าจะมี capital gain ในอนาคตเป็นไปได้
อืม
เลยยกเว้นไว้ตัวใหญ่ซึ่งมันมันมีน้อยมากๆนึกออกปะและที่สำคัญคือเวลาจะลงทุนปล่อยเช่าอ่ะ อย่าดูแค่สัญญาปีแรก
ครับ
สัญญาเงินกู้เนี่ยให้ดูอย่างน้อย สาม ปี เพราะอย่างน้อย สาม ปีคุณต้องรีไฟแนนซ์เลยปีที่ สี่ ปีที่ ห้า คุณมันจะเป็นอย่างนี้เลยเว้ย ปีแรก แปดพัน ปีที่สอง เก้าพัน ปีที่สาม หมื่นหนึ่ง อัตราผ่อนต่อเดือนมันจะประมาณนี้ ปีที่ สี่ บางทีโดดไป หมื่นห้าพัน
อืม
เออ ซึ่งถ้าดูแค่ปีแรกแล้วบอกว่า cover อ้าว แล้วปีที่เหลือ
เข้าใจ
เจ็บนะ
อืม
ถ้าเราซื้อมา over value เราอาจจะขายไม่ได้ก็ได้ ประเด็นนี้อีกเป็นประเด็นที่สำคัญคือก่อนจะซื้อคุณต้องรู้ว่าตลาดคู่แข่งแถวนั้นขายกันเท่าไหร่
อืม อือหือ
ถ้าสมมติตลาดคู่แข่งขายกันห้องละสองสามล้าน คุณมาขายสี่ล้าน โดยที่คุณไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรดีกว่าคนอื่นเขาอะสี่ล้านมันจะขายได้ไหมล่ะ
ก็ใช่ก็ใช่
ถ้าซื้อมาต่อแปลว่าถ้าคุณอยากได้กำไรคุณต้องขายสี่ล้านกว่า มันจะขายได้ได้ยังไง ขณะที่ตลาดมันขายกันอยู่สองล้านห้าถ้าห้องห้องใกล้เคียงเรามันขายอยู่สองล้านห้าเรามาขายสี่ล้าน
อืม
ฟังก์ชันเดียวกันน่ะ
อือหือ
มันขายไม่ได้ไง มันก็คือทำให้เราไม่เข้าใจ value ของทำเลเนี้ยตั้งแต่แรก
อืม
เราจะซื้อผิดตั้งแต่แรกเว้ยเราซื้อแพง การลงทุนปล่อยเช่าเป็น option หนึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นตัวมูลค่าของอสังหา เราต้องไม่ซื้อแพงก่อน
อืมสำคัญที่สุด
สำคัญที่สุดต้องต้องไม่ซื้อแพงก่อน
อืม
ถ้าซื้อแพงตั้งแต่แรกเนี่ยจบ เพราะฉะนั้นคำถามคือเรื่องพวกนี้เซลล์บอกไหมเซลล์ไม่บอกอยู่แล้ว
อืมใช่ไป
เพราะเซลล์บอกเซลล์ก็ขายไม่ได้ดิ
อ่าใช่
เซลล์บอกเซลล์ก็ขายไม่ได้ดิเซลล์เพราะฉะนั้นเอาให้ง่ายอย่างนี้นะถ้าทรัพย์ปล่อยเช่านะถ้าราคาดีๆนะเอาอย่างล่าสุดบางทีมันจะมี
อืม
best deal มามากๆเงี้ยเอาอย่างเออมันจะมีนักลงทุนที่ดูแบบพวกทรัพย์มือสองที่รอแบบของดีๆหลุดมาบางทีเนี่ยเขาดูเสร็จปั๊บอะดูข้อมูลเสร็จครับตัดสินใจเลยนะเว้ยแค่ดูข้อมูลเนี่ย
อือหือ
หนึ่งเขาดู under value ก่อน
อืม
ถ้า under value ไม่จริงเนี่ยคนไม่ซื้ออยู่แล้วเพราะนักลงทุนจริงๆเนี่ยดูเรื่องการขายต่อเป็นสำคัญ
อือหือ ครับ
ค่าเช่าส่วนหนึ่งแต่ถ้าขายต่อไม่ได้เนี่ย เจ๊ง
อืม
นึกออกไหมเจ๊งก่อนเลยถ้าปล่อยเช่าไม่ได้เจ๊งสองตลาดเช่าชัวร์ไหมเพราะลงทุนคอนโดวันนี้หนึ่งห้องมีแต่ศูนย์กับหนึ่ง
นึกออก
ปล่อยไม่ได้เท่ากับ
ก็ไม่ได้เลย
บินเลยนะผ่อนฟรีปล่อยได้
อืม
ได้ตังค์ ถูกปะ
ใช่
ซึ่งถ้าเกิดว่าค่าเช่าอ่ะดันไม่ไป cover ค่าแบงก์อีกแล้วดันไปปล่อยยากอีกโอ้โห
ก็คือเหมือนควักเงินตัวเองออกมาเรื่อยๆใช่ไหม
โคตรเซ็งอ่ะโคตรเซ็งเลยอ่ะโคตรเซ็งเลยอ่ะนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลพวกเรื่อง
อืม อืมอืม
ยิวที่แท้จริง ตลาดเช่าแถวนั้นเป็นยังไงดูคู่แข่งหน่อยด้วยดูตลาดว่าลูกค้าเรา เป็นกลุ่มไหนแล้วมันดู make sense กับราคาไหมเราเช็คกันได้ครับสมมติบอกว่าเนี่ยที่บอกสมมติ
อืม
first jobber แล้วเขาบอกการันตีค่าเช่า หมื่นห้าพัน first jobber เช่า หมื่นห้าพัน ไหมล่ะ
เออ
first jobber มันก็ไม่เช่า
ใช่
หมื่นห้าพันไง
อ่าใช่ใช่
อ่ะมันก็น่าคิดแล้ว
อืม
ถูกไหมอ่ะแล้วถ้าบอกว่าดูตลาดซื้อขายด้วยว่าซื้อขายแถวนั้นเขาซื้อขายกันจริงเท่าไหร่ในคอนโดสเปคใกล้ๆเคียงกับเราอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันดูแบบโหสูงกว่าความเป็นจริงเงี้ยไม่ใช่แหละ
อือหือ อืม
ประมาณนี้พี่ว่าถ้าประมาณนี้น่าจะปลอดภัยที่สำคัญถ้ายังไม่ชัวร์จริงๆก็ศึกษาข้อมูลเยอะๆก่อนลงทุน
อืม
ที่เขาบอกลงทุนให้ปลอดภัยที่สุดคือลงทุนในตัวเองถ้าเรารู้ข้อมูลได้ชัดมากพอก่อนโอเคไปต่อได้
ครับ โอเคถ้างั้นให้พี่ทัศน์ฝากหน่อยได้ไหมว่าถ้าสมมติ มันมันอย่างที่พี่ทัศน์บอกมันน่าจะมีอันดีๆอยู่บ้างสำหรับสำหรับเวลาเขามาชวนเราลงทุนเนาะแต่ว่าถ้าสมมติมีคนมาชวนเราไปลงทุนอสังหาเนี่ยสิ่งที่เขาต้องคิดคืออะไร
อืม อืม เอางี้ให้ชัวร์ว่าข้อมูลตรงนั้นอย่าเพิ่งเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าถ้าไม่ใช่ทำเลที่คุณชัวร์อ่ะสมมติถ้าพี่นะถ้าทำเลที่พี่ชัวร์พี่ดูข้อมูลเราเรารู้เลยไงว่าอาร์ตทำเลนี้เป็นยังไงถูกป่ะแต่ถ้าไม่ชัวร์เรากลับมาทำการบ้านก่อนได้เรามาดูตลาดจริงก่อนว่าเออไอตลาดจริงอ่ะเขาปล่อยเช่ากันยังไงเขาขายกันยังไง
อืม อืม อืม
เอออย่างเงี้ยมันก็ปลอดภัยไม่งั้นแบบออกซื้อมาแล้วมาเจอว่าเอาของจริงเท่านี้เองเหรอ สวยนะ
อืม
สวยเลยนะ
อ่าใช่
ถูกไหมเมื่อเราเข้าใจตลาดจริงแบบนี้ เมื่อเราเห็นภาพแล้วว่าตลาดจริงเป็นยังไงเราคราวนี้เรา compare ดูจากข้อมูลที่เขาให้แล้วครับไม่มีใครหลอกเราได้ถ้าเรารู้เว้ย
โอ้ยนี่จริงอันนี้อันนี้ดี
คือคือให้นึกอย่างนี้ไม่มีใครหลอกเราได้ถ้าเรารู้และเซลล์อะหน้าที่เขาคือขาย
อืม
เซลล์หน้าที่เขาคือขาย
อือหือ
เขาได้รับ brief มาแบบนี้เพราะฉะนั้น
อืม
เซลล์ทำได้เต็มที่คือให้ข้อมูลเราที่เหลือถ้าเรารู้จักเป็นอย่างดีเราจะเป็นคนตัดสินใจได้อย่างดีมากๆเพราะฉะนั้นความรู้หรือการตัดสินใจอยู่ที่เราพี่บอกให้งี้เลยสมมุติว่าวันนี้พี่เอาทรัพย์ไปเสนอนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนมืออาชีพอะที่ที่เป็นแบบคนที่ลงทุนอสังหาอยู่แล้วอะ
อือฮึ
ถ้าอันที่นักลงทุนถ้าถ้าแบบที่เขาแบบลงทุนอยู่เสมอนะอันที่ดีเนี่ย ดูเสร็จไม่ต้องคิดเลยเยอะเอาเลยนะ
อืม
เอาที่บอกอย่างล่าสุดมีมีดีลหนึ่งหลุดมาของน้องที่บริษัทแบบ under value สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าของได้ราคามาตอนเที่ยงอ่ะบ่ายสามจบเลย
อืมอ่าเหมือนถ้ามันใช่ถ้ามันใช่จริงๆมันเข้าได้เลย
ถ้ามันมันจบเลยเว้ยมันจบเลยเว้ยซึ่งต้องบอกว่า
อืม
under สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหุ้ยเยอะจังเลยถูกปะมันไม่ได้มีบ่อยๆ ที่สำคัญคือ ถ้าวันนี้เราไม่รู้ value อ่ะ under สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรารู้ว่า under มาจากอะไรเพราะหลายคนก็โดนโปรโมชั่นหลอกกันมาสิบเก้าล้านลดเหลือสิบสี่ล้านหุยโคตรถูกเลย
เนี่ย
ราคาตลาดจริงอาจจะอยู่สิบสี่ล้านก็ได้จะทำตัวเลข
อ่า
แต่เนี่ยถ้าเรารู้ value จริงโอ้โหมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ะซื้อซื้อได้เลย
อือฮึ
เราเราเข้าใจตัวเลขจริงเราดูเราดูค่าเช่ารู้โอ้ยโอเคดูทำเลแถวนี้ปล่อยเช่าไปตรงนี้ได้เว้ยค่าเช่าเท่านี้
ครับ
make sense เว้ย ซื้อได้เลยปะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับเรารู้ไม่รู้ถ้าเราไม่รู้แล้วเราจะตัดสินใจทั้งที่เราไม่รู้อันนี้เสี่ยง
ใช่ อืมอืมอืม
ครับ
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับอ่าเขาใช้คำว่าอะไรดีคอนโดลงทุนอ่ะอืม
คือ คือเออคือคอนโดลงทุนมันมันภาพในฝันทุกคนมันใช่อะแล้วก็ถ้าจะซื้อคอนโดให้ success ยุคนี้เอาจริงๆมันก็จริงๆแนะนำไปตลาดมือสองมากกว่านะเพราะนักลงทุนช่วงนี้จริงๆเขาลงตลาดมือสองกันเพราะว่ามันมีตลาดให้เห็น
อืม ครับ
key คือมือหนึ่งพอไม่มีตลาดให้เห็นแล้วคุณเช็คราคาไม่ไม่เป็นแล้วคุณไม่รู้อ่ะหรือบางทีคุณไม่ได้ได้ best deal มา
อือฮึ
มันจะมีปัญหา
อืม
แบบนี้แหละ key คือ value สำคัญสุดซื้ออะไรเข้ามา value สำคัญสุดเพราะปัญหาจะอยู่ตอนปล่อยออก คิดตอนปล่อยออกไว้เสมออย่าคิดอย่าคิดภาพว่าวันนี้ซื้อมาสามล้านในอนาคตต้องเป็นสามล้านห้าแน่เลย no ไม่ใช่ทุกที่จะเป็นอย่างนั้น
อืม
เอาจริงพี่เห็นราคาคอนโดราคาขึ้นครั้งสุดท้ายเนี่ยไม่เห็นมาเจ็ดปีแล้ว ไม่เห็นมาเจ็ดปีแล้วคอนโดราคาขึ้นเนี่ย
อืม
นึกออกไหมลองลองดูได้เลยคอนโดไหนราคาขึ้นในเจ็ดปีนี้
อุ้ยเรื่องจริงเรื่องนี้น่าคุยนะน่าจะเอาเอามา
นึกนึกออกว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันต่อแล้วลองดูได้เลยคอนโดไหนราคาเอาแบบจริงๆอ่ะเอาแบบราคาที่แบบเคยเคย high high กันอ่ะมันมันไม่ขึ้นมาสักพักเลย
อืม
ใช่ราคาขายจริงนะไม่เอาราคาประกาศนะราคาขายจริงมันไม่ขึ้นมาสักพักแล้ว ครับเพราะฉะนั้นศึกษาเรื่อง
ได้ครับ
value ให้ดีศึกษาเรื่องตลาดปล่อยเช่าให้ดีศึกษาความรู้ให้ดีไม่มีใครหลอกเราได้